มึงปิดเกมไปนอนดีกว่า
โอ้โห
ไอ้สัส
เถื่อนสัตว์
มันเถื่อนจังวะ
ไอ้เหี้ยมึงต้องมึงมึงต้องดูดิมึง
ลงไปเลยรออะไรลงไปเลย
ต้องดูศึกษา ดูต้องศึกษาตาม
ลงไปเลย
นี่ปรมาจารย์มันต้องอย่างนี้
ลงไปเลย
ไอ้เหี้ยเอา
นี่เอ้ย
ลงไปเลย
ต้องดูดิปรมาจารย์เขาเล่นกันยังไงเฮียไม่ใช่แบบว่าตามใจฉัน
ลงไปเลย ลงไปเลย
เนี่ยมันต้องดูไว้เข้าใจปะ
ดูบอทอยู่อะ
เฮ้ยมันเกิดมันเกิดแล้วมันเกิดแล้วมันเกิดแล้ว
เนี่ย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  เนี่ยต้องดูไว้
Do you think Coach was his first or last name?
เออเออเดี๋ยวพวกกูรอเนี่ยเฮีย เกิดแล้วก็บุญแค่ไหนเนี่ยพวกกูรอเนี่ย
มันเป็นทริกมันเป็นทริก
เสียเวลาไหมเนี่ยรอมึงคนเดียว
เฮ้ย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 
เนี่ยมึงต้องมึงเนี่ยพวกมึงมันยังไงที่ต้องให้กูช่วยตลอดเลย
กลัวโทษพี่กลัวโทษ
เฮีย โอ้เล่นเล่นเล่นอย่างนี้มึงออกเกมไปดีกว่าไอ้เหี้ยมึงอย่าเล่นเลยดีกว่า
เดือนยังวะวันนี้ กูร้องไห้เลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อมันสั้น
มีสไน มีสไนอยู่
เอ๊ะ
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ ใช้เท่าไหร่ดีวะเฮ้ย พวกมึงใช้ปืนอะไรกันวะ
ผมดีไซเคิลครับแม่
ปืนฉีดน้ำ
เฮ้ยเอาเอาปืนหลักดิ
ปืนฉีดน้ำ
ฮะ สกาสกา
ปืนฉีดน้ำ
สกาเหรอ
ครับ
ไม่กูจะได้เปลี่ยนมันในนี่ไงอะไรวะ
เฮ้ยจัดสไนเลยพีค
เออสไน
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ย
อะไรวะมึงไม่ระเบิดเลย ไม่มีเลเซอร์ตรงนี้
เวทเวท
เบส
เดี๋ยววะ
เบส
โอ้ยเหี้ยเดินออกมาแล้ว
เบส
ไปแล้วสัตว์ไปด้วย
เบส สองหกเย่ มันได้เลเซอร์เลยโอ้ใช้ไม่หลอกลวงอ่ะ
Sounds like a witch. Everybody lights off. Machete here.
เฮ้ย บอดโดนเอา
อ้าว
Reloading.
ไหนวะ โอ้ โอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อุ้ยเหี้ย
โว้ยเอ้ย
หนืดด้วยซัด
Grabbing a shot. Reloading.
เหี้ยแม่ง ไหวจังวะไอ้เหี้ย โอเคโอเคโอเค
Reloading.
ไอ้เหี้ยโอ้ย
Charger.
เฮ้ยออกมาจากท่อเอ้ย
เฮ้ยหลบ หูด ไอ้เหี้ยกระเด็นมาล้มเลยสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวลุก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 
มาแล้ว
แม่ง ไอ้เหี้ยชนกระเด็นเลยสัตว์เอ้ย
นี่ตายเพราะอะไรครับเนี่ย แรงกระแทกเหรอ
ลอยสูง
เดี๋ยวลุกนี่ลงลงเลยไม่ต้องรอไปเลย
ลอยสูงลอยสูง
เลย
Christ, not the sewer. Reloading.
Reloading.
เลยเลยเลย
Oh my God, it stinks inside my head.
ไอ้เหี้ย
Get your ass up! Get up! I owe you one.
ไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
I'm gonna heal.
ลองโดนดักมา
มาเราแล้วแป๊บหนึ่งครับ
Alarms everywhere, people.
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป
Watch yourself.
ไม่มีไม่ขึ้นไปเลยโอ้ยเชี่ยตก เว้ย
Reloading. This shit
ฮิวฮิวฮิว
Grabbing fire bullet.
โอ้
ฮิวดิฮิวดิ
ย มาฮิวใครกูกูฮิวแล้ว
เฮ้ยเอ้าเหี้ยเอ้ย Charger Charger
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กตัวเล็ก
บอกให้ฮิวไม่เชื่อ
Get your ass over here.
ใครเป็นใครวะเนี่ยอ๋อ
เออแชมแม่งบอกให้ฮิวไม่เชื่อ
Thanks.
นี่บอกให้หัดฟังภาษาคนนะมั้งไอ้คนเราเนี่ย
เฮ้ย
That's what I'm talking about.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งไปมันนึง
มันมันติดติดติดหมดเลยว่ารถแถวเนี้ย
เออมันนึงเพิ่งไปเฮียเบียร์หกเบียร์หก
โอ้
เพิ่งไปเบียร์หกเบียร์หกหกจริงๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเช็ดก็แม่เดี๋ยวมันแห้ง
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมันติดโต๊ะมันเหม็น
เฮ้ยดื่มด
หกได้ไงวะ
ไปไป
โอ้คนเราแม่ง เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเพิ่งไป
ำเออรอรออยู่เนี่ยแม่
รอก่อนรอก่อน
Hunter! Reloading!
อะไรวะหกได้ไงวะโว้ย จะบอกแป๊บเดียวแม่งฟองมันฟ่อนเลยเฮีย
All right. Hey, be all right, y'all.
วิทย์ไม่บนวะ
We made it.
พี่ปีปืนใช้ปืนอะไรวะ
ไปเลย
Grabbing a pipe bomb.
เอาวิทย์มาฆ่า
โอ้วิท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 
โอ้ยเหี้ย อย่าโดนแล้ว
เอ้ยเอามันตบอะไรกู
เอ้ยยากเฮ้ย
มันตบพี่อะไรกูเนี่ย
เบ็ดเป้าเบ็ดเป้า
ไอ้สัสเอ้ย โอ้
ตายยากตายเย็นอย่างว่ามึงเนี่ย
ตายตายแล้ว
ตายเลย
เอามันตบอะไรกูไอ้สัสเอ้ย
เปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
ไม่เขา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 ตกแค่คนหล่อไง คนไม่หล่อไม่ตกอ่ะ
เย้
ไอ้เหี้ย
ลอยต้องแลกชีวิตไปเลยนะครับ
Hunter Hunter
อืมมันสี่
โอ้ยเอ้ยเลเซอร์กูไอ้สัส
ฮะ
เลเซอร์
เลเซอร์
เออ Taser เออ
เลเซอร์ครับ อ่าของดีเว้ย สุดยอด
Taking the rifle.
โอ้ย แต่มันตายอ่ะ
ตายตาย
มันห่วยเหรอไอ้ตายเฉย
เออ
เออฉันมันเกิดเลย
แกนมาแล้วเว้ย
I got these pills.
We straight?
โอ้ยเลยเพราะปืนกากากไอ้สัตว์เอ้ย
เนี่ยเอาเอาเลเซอร์ไปเดี๋ยว
เออฉันมาคิดอย่างนั้นดิ
ผมทิ้งไว้แล้ว
มันทิ้งไม่ได้
เอเค ผมทิ้งเอเคไปแล้ว
มันติดตัว
มันไม่กล่าวแชมป์อยู่ที่คนไทย
มันติดตัว ไอ้ปืนอะ
แหม กำเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าเลเซอร์แม่งยังอยู่กับปืนที่เพิ่งเก็บมา
Reloading!
เฮีย
Reloading!
Reloading! Excuse me! Excuse me!
ยิงตลอด
ตัวหมดตัวหมด
Look out!
แทงแทงแทง
ไหนวะ เฮ้ย อองไอสัตว์เดี๋ยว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  เออโอ้ยเหี้ย เดี๋ยวอ้อมก่อน
ไอ้เหี้ยมันพากเหี้ยอะไรวะ
เว้ย
เดี๋ยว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 กูอ้อมไปเดี๋ยวกูอ้อมไปช่วย
เฮ้ยระวังแม็กแม็กตีมันตีมันตีกำแพงแล้ว
อย่าตามไอสัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปช่วย
หิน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 
เข้าห้องไปเลยเข้าห้องไปเลยเข้าห้องไปเลย
หิน
เดี๋ยวเดี๋ยว กูกูพยายามอยู่
เข้าห้องไปเลยเข้าห้องไปเลย
กูพยายามอยู่
ตามไปแล้วตามไปแล้ว
กูพยายาม กูพยายามอยู่
เข้าห้องไปเลย
โอ้ เข้าไปเข้าไป
อีคานเข้าห้องไอ้เวก
เข้าห้องไปเลย
คานได้มันคานได้กด W อ่ะ
เข้าห้องยังเข้าห้องยัง
เข้าไปเข้าไปแล้ว
คานที่คานดิกด W คานไปดิ
เดี๋ยวกูยิงกัน เผื่อได้ออกไปเลย อ่าใน
ถึงนี่สัตว์เอ้ย คานโคตรช้าเลยแบบ
แหมกระดึบกระดึบกันมาครับแต่ละคน
เหี้ยหน้าดำแล้วสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
ตายแล้วสัตว์
อู้ ผมปลอดภัยแล้วครับ
ตายวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อยู่กูก่อนอยู่กูก่อนไอ้
กูตายดิ
เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยไม่อยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่อยู่เลย
หนีไปดิเข้าห้องไปดิไม่ต้องอยู่แล้ว อู้คนเรา
ยิงไม่ให้ตายเลยเหี้ยบอท
เออ
บอท
อยู่อยู่อย่างเงี้ยอยู่เงี้ยไม่ต้องไปแล้วอยู่เงี้ย
เกือบแล้วกูไอ้เหี้ย
ทำไมฉากจบ